องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนะคะได้จัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำสตรี และผู้นำองค์กรต่างๆ สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างเข้มแข็งรุ่นที่ สอง ที่อำเภอวัดเพลงค่ะ ที่ศาลาอเนกประสงค์เทศบาลตำบลวัดเพลง นายวันชัยธีระสัตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายพงศักดิ์กิจประเสริฐ นายสมเอี้ยวสุวรรณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี และนายสุธีเลาสศิวัฒนพงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอวัดเพลง พร้อมด้วยข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำสตรี และผู้นำองค์กรต่างๆในเขตอำเภอวัดเพลง เข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น สามร้อย คน สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้น เพื่อให้ผู้นำชุมชนได้มีความรู้ความเข้าใจ ในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน และเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นให้มีศักยภาพ และเป็นผู้นำในการจัดการชุมชนให้เข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการการท่องเที่ยว และสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว ซึ่งจะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นมั่นคง มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการดำเนินงาน ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ซึ่งการจัดอบรมโครงการดังกล่าวแบ่งการอบรมออกเป็นสองรุ่น ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สอง มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบ คน และจะเดินทางไปศึกษาดูงานที่จังหวัดเชียงราย และจังหวัดเชียงใหม่รวม สี่ วัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้
สจอุดมนิธิเศรษฐทรัพย์ท่านสจครับแล้วก็ ท่านสจสิริพร เพิ่มประสิทธิภาพผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่นผู้นำสตรีการดังกล่าวซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำสตรีผู้นำองค์กรต่างๆต่างๆภายในชุมชนนะครับแล้ว
ค่ะ